สวัสดีค่ะ วันนี้นะ
สวัสดีนะคะ
เราจะมา
ยายเฮ้ยจะตามึงพาคุมเคี้ยวกูเสื้อเคี้ยวชาดเบิ้ลมาอีนัดกันไม่ได้นักนะคะ
นี่นะคะ วันนี้เราสองคนแต่งตัวในธีมสาหร่ายวากาเมะนะ
คนเขียวเสื้อเขียวค่ะ
มาค่ะ วันนี้เราจะมาแกะแต่ไม่ใช่กล่องสุ่มนะคะ ทุกคนมันจะเป็น
น้ำหอมปรับอากาศ
โอเคค่ะ
ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ ของ Cry Baby เป็นอะไรนะคะ
อืม
ในธีมของ โอเค Crying for Love นะคะ
ไฮเฟิร์มนะคะป้าข้างบ้านป้าข้างบ้าน
วันนี้ป้าข้างบ้านงานเข้านะคะ ก็แกะเลย
เกาะแกะนะคะทุกคน
นี่ไงคะป้าข้างบ้านนี่เอ
ป้าข้างบ้านมาแล้วค่ะ
ง
ไป
พูดกันเลย
อ่า
น้ำหอมปรับอากาศค่ะป้าดาว อันนี้ก็จะเป็นกลิ่น Puppy Love นะคะ ซึ่งความหอมจะประมาณแบบหอมแบบสดชื่นเย็นๆค่ะอีก
จักบาทจักบาท
โอ้น่ารักจังอันนี้ห้าร้อยเก้าสิบป้าจำไม่ได้
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนี่ค่ะ
แต่ดี detail มันน่ารักมาก packaging มันโอเคนะคะ
ขนหน้าแข้งไม่ร่วงแต่ขนอื่นไม่รู้ นี่ก่อน
ก็
นี่ขวด
น่ารัก texture เป็นไงบ้างหัวใจใช่ไหม
นี่ค่ะ
มีกิมมิคของ Cry Baby ก็คือร้องไห้
อ่าอันนี้กลิ่น puppy love นะคะ puppy love ความรักสดใส
อันนี้คือเกาะค่ะ อันนี้คือเกาะ
อันนี้คืออะไรเนาะ
หมาค่ะ
เอามา
ไอ้ว่าห้ามฉีดห้ามฉีดใส่คนหรือสัตว์เลี้ยงนะคะ
เอาฉีดเอาฉีด งั้นขอฉีดในสัตว์เลี้ยง
ใส่
เธอเธอฉีดเธอฉีดเธอฉีดให้มันฟุ้งเลยเหรอ
นี่นะคะ
เออ อุ้ย
อืม หอมเย็นนะ
นะคะ
เออ
ไปตามกันได้ที่
ป๊อปมาทุกสาขา
ป๊อปมาได้ทุกสาขานะคะ อ่า บ๊ายบาย
ร้อย